ร่าเริงสดใสใจดีและเป็นมิตรเอนเนอจีสูงสร้างแรงบันดาลใจมีสเสน่ห์และความคิดสร้างสรรค์และผู้มีวิสัยทัศน์มีทักษะในการพูดและการโต้วาทีไม่มีบุคลิกไหนที่จะเหมาะกับเป็นทนายความได้เท่าบุคลิกนี้อีกแล้วสวัสดีครับผมภูครับและทุกคนอยู่ในรายการเข้าใจหมี EP สครับผมจาก EP 2และ EP 3เราได้พูดถึงบุคลิกภาพที่เป็น introvert มาเยอะแล้วครั้งนี้เราได้รีเควสต์มาจากเพื่อนๆที่อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ type นี้แต่ทุกๆคลิปของผมจะนำ type ที่มีฟังก์ชันใกล้เคียงกันมาอยู่คู่กันครับวันนี้เราจะมาพูดถึง ENFP และ ENTp ครับ ENFP หรือชื่อเต็มๆคือ e x t r o v e r s i o n Intuition, Feeling, p e r c e r v i n g เป็นบุคลิกที่ได้รับพลังงานด้วยการพบปะกับผู้คนมองเห็นสิ่งต่างๆเป็นนามธรรมามากกว่ารูปธรรมตัดสินใจโดยใช้ความรู้สึกและใช้ชีวิตยืดหยุ่นมากกว่าการที่จะต้องวางแผนโดยนิยามของบุคลิก ENFP คือ นักแคมเปญหรือนักรณรงค์มีสัดส,ส่วนเป็น7%ของประชากรทั้งหมด ENFP เป็นคนที่อบอุ่นและกระตือรือร้นและจะเป็นคนที่ฉลาดมากเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพพวกเขามีชีวิตที่สดใสร่าเริงแทบจะตลอดเวลาเป็นคนที่มีความสามารถและทักษะอย่างมากพวกเขาเก่งแทบจะทุกๆด้าน พวกเขามีแนวโน้มที่จะชอบเข้าสังคมแต่ ENFP นั้นแตกต่างกับคนที่เป็น extrovert type อื่นเพราะว่าพวกเขาก็ไม่รู้สึกเบื่อเลยกับการที่อยู่คนเดียวเพราะพวกเขาต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อทำการคิดและทำสิ่งต่างๆจึงทำให้คนบุคลิกประเภท ENFP เป็นคนที่มีความสุขแทบตลอดทั้งชีวิต พวกเขาเกิดมาเพื่อสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้และเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ท้อแท้หมดไฟง่ายเพราะพวกเขานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยไฟอันร้อนแรงที่พร้อมจะจุดกองไฟที่มอดดับของผู้อื่นที่ท้อแท้และสิ้นหวังได้พวกเขาเป็นบุคลิกที่อยากเริ่มต้นทําสิ่งอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างแต่สิ่งที่จะประสบความสําเร็จนั้นมีแค่ไม่กี่อย่าง เพราะว่า ENFP นั้นเป็นคนเบื่อง่ายมากถ้าพูดให้เข้าใจรวมๆก็คือเมื่อเขามีไฟไฟจะลุกโชนและร้อนแรงแต่ไม่นานนับไฟก็มอดดับลงไปข้อดีของคนบุคลิกภาพแบบ ENFP คือเป็นคนที่สนุกและมองโลกในแง่ดีอบอุ่นเห็นใจและห่วงใยผู้อื่นมีทักษะการสื่อสารที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการสูง ส่วนข้อเสียคืออาจรู้สึกเครียดหรือกังวลง่ายรู้สึกเบื่อง่ายทนอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆนานเกินไปไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ชอบทําตามกฎระเบียบอ่อนไหวง่ายต่อคําวิจารณ์และอาจเป็นคนเจ้าอารมณ์บ้างในบางทีโดยบุคคลที่มีชื่อเสียงที่มีบุคลิกภาพแบบ ENFP เช่น โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์วิลสมิทต์ฮิมนำจุนวอลต์ดิสนีย์เชโกวราส่วนตัวละครในภาพยนตร์หรือซีรีส์เช่นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์เอเรียลจากเดอะลิตเทิลเมอร์เมดโอลาฟจากฟรอเซนจินนี่จากอลาดินวิลลี่วองกาจากวิลลี่วองกาและเดอะช็อกโกแลตแฟกชั่ป ต่อมาเราจะมาพูดถึง ENTP หรือชื่อเต็มคือ Extraversion, Intuition, Thinking, Preserving เป็นบุคลิกภาพที่ได้รับพลังงานด้วยการพบปะกับผู้คนมองเห็นเป็นนามธรรมามากกว่ารูปธรรม ตัดสินใจโดยใช้ตรกกะและเหตุผลยืดหยุ่นมากกว่าทำอะไรตามแบบแผนโดยนิยามของ ENTP คือผู้มีวิสัยทัศน์หรือนักโตวาทีพวกเขาเป็นบุคลิกที่สามารถเข้าใจคนและสถานการณ์อย่างเป็นธรรมชาติผ่านทางสัญชาตญาณของพวกเขา มีความรวดเร็วและความแม่นยำในการประเมินสถานการณ์เป็นคนที่เต็มไปด้วยไอเดียและความคิดความสามารถในการรับรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆมันทำให้เขามองเห็นถึงความเป็นไปได้ในทุกๆที่เขาจะรู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้อนเกี่ยวกับไอเดียของตนเอง ENTP เป็นบุคลิกที่มีความยืดหยุ่นมากเรียกได้ว่าฉันไปตายเอาดาบหน้าฉันกล่อมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เขาเป็นนักสนทนาที่พูดได้อย่างคล่องแคล่วมีทักษะในการสื่อสารชอบต่อสู้ด้วยคำพูดใช้สติปัญญาและก็ยังเก่งในด้านนี้ชอบการโต้วาทีที่เกี่ยวกับปัญหาและพวกเขาสนุกไปกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนขึ้นชื่อว่านักโต้วาทีก็มีทักษะในการโต้วาที เพราะฉะนั้นไม่มีอาชีพไหนที่จะเหมาะกับ ENTP ได้เท่ากับทนายความเลยพวกเขาเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ให้ความเคารพในความรู้ใช้เวลาอย่างมากในชีวิตเพื่อค้นหาความเข้าใจที่ลึกกว่าอาศัยอยู่ในโลกของความเป็นไปได้และรู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับแนวคิดความท้าทายและความยากลำบากเมื่อพบเจอปัญหา พวกเขาเก่งในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและค้นพบการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์และรวดเร็วเป็นคนที่มีความสร้างสรรค์ฉลาดขี้สงสัยโดยข้อดีของบุคลิกภาพแบบ ENTP คือเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารสูงและชอบการสนทนาพูดคุยหรือโต้แยง้งหัวข้อที่น่าสนใจมีความคิด สร้างสรรค์เก่งในการสร้างไอเดียใหม่ๆม,มีความคิดเริ่มเป็นคนง่ายๆสบายๆและมีความเป็นเหตุเป็นผลสูงส่วนข้อเสียของ ENTP คืออาจเป็นคนเบื่อง่ายเพราะเป็นคนที่ตื่นเต้นง่ายอาจไม่รับรู้ในความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ชอบทำกิจวัตรประจำวันหรือตารางที่มีเวลาไม่เก่งในการปฏิบัติตามแผนที่วางไว้มักจะกระโดดไปหาสิ่งอื่นที่น่าสนใจกว่าและอาจมีปัญหากับผู้คนในบางทีเพราะชอบการพูดคุยและโต้เถียงถึงประเด็นต่างๆเช่นไอเดียหรือทฤษฎีต่างๆบุคคลที่มีบุคลิกภาพแบบ ENTP ที่มีชื่อเสียงเช่นทอมแฮงส์ โมัดอันวาเอดิสันเบนจามินแฟรงคลินอลิซาเบธโอเซนเซลีนดิออนส่วนตัวละครในภาพยนตร์หรือซีรีส์เช่นโจ๊กเกอร์จาก Suicide Squad กับตันแจ็คสแเปอโร่จาก Pirates of the Caribbean ทีเรียนแลนิสเตอร์จาก Game of Thrones โทนี่สตาร์กจาก Iron Man มาร์ควอตนี่จาก The Martian ตามที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆสาเหตุที่นำสองไทป์นี้มาพูดในคลิปเดียวกันก็เพราะว่าสองไทป์นี้มีฟังก์ชันใกล้เคียงกันโดยมีฟังก์ชันตัวแรกคือ e x t r o v e r t e d intuition หรือที่เรียกกันว่าฟังก์ชันนี้คือมีหลักการใช้ชีวิตโดยจะสนใจอยู่กับโลกภายนอกได้แก่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัว โดยจะรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้โดยใช้สัญชาตญาณหรือลางสั่งหรณ์เป็นหลักแต่ถึงอย่างไรก็ดีสองไทา์นี้มีความแตกต่างกันอย่างมากคือ ENFP นั้นจะเน้นไปทางด้านการช่วยเหลือผู้คนเพราะเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจด้วยรหัส F ที่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจจึงทำให้ ENFP มีความเห็นอกเห็นใจมากกว่าส่วน ENTp นั้น จะเน้นไปในทางตอบโต้และใช้ความจริงในการพูดคุยมากกว่าการที่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจมีความเป็นเหตุเป็นผลสูงและใช้ตรรก,กะใน,ในการคิดวิเคราะห์มากกว่า ENFP แต่ไม่ว่าจะเป็นไทป์ไหนทุกคนก็มีลักษณะเด่นและเอกลกักษณ์เป็นของตัวเองทั้งนั้นก็จบไปแล้วครับสำหรับ ENFP และ ENTp เป็นอย่างไรกันบ้างกับ2ไทป์นี้ หากข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยมาหน้าที่นี้ด้วยครับเพราะว่าข้อมูลแต่ละที่นั้นแตกต่างกันและคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึง INTP และ ISTP ครับเพราะว่าได้รีเควสต์มาจากเพื่อนๆก็ขอบคุณมาหน้าที่นี้ที่ให้การสนับสนุนและติดตามผลงานของผมครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย